ธรรมยิ่งใหญ่คุณาประการนี้ มุ่งเพียรศึกษา
Lovely Scene
คุณวิเศษผู้สำคัญที่มีนะ
Entertainment ภูมิใจเสนอ
เบิกนำทางฟ้า
ซีรีส์สุดฮิต เยาวชนตะลุยค่ายจตุธรรม
เรียนแบบบาทพุทธาเมตตารัก ชีวิตที่ทุกกรรม อา บำเพ็ญแจ้งแท้จริง โพธิสัตว์เมตตากว้างไพศาลต่อเวไนนา การุณจิตเห็นในจิตเดิมแท้ ที่มาจากฟ้า เพียงมวลสิทธิ์ฟื้นฟูจิตเดิมนา ดวงตาแจ้งถึงธรรม อา บำเพ็ญได้หวนคืน บนทางเดินแผ่ธรรมมาเชื่อมั่นศรัทธายังยืนยาวไกล บำเพ็ญเจอลาภรื่นและเจอทุกยากสิทธิ์จะลืมธรรมนี้
เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมทานข้าวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราพูดเป็นภาษาจีนนะเซี่ยเซี่ยเตี่ยนฉวนซือจือเฟยนะ ได้ไหม อ่า อ่าสามสี่
ภายในย้อนมองท่ามกลางจุดชีวิตที่แยบคาย ธรรมายิ่งใหญ่คุณาต่อชีวิต ศิษยารีรอ จงตั้งมั่นถึงธรรมได้การนี้ บำเพ็ญหลุดพ้น อาจารย์ห่วงและเฝ้าคอยศิษย์เสมอ รอวันคืนกลับมา อาฮะ รอวันคืนกลับมา
จะทำยังไงพุทธสัมพันธ์เมื่อรู้ถึงความสำคัญเมื่อวันไทยทำมา ยังสามร่วมบททำด้วยความคนร่วมกัน
โอเคปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ เอาล่ะ อึ้งใช่ไหมว่าทำไมถึงมีเพลงธรรมะ ทำนองวัยรุ่นได้ขนาดนี้ นะจริงๆแล้วยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะที่เป็นพระโอวาทของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ประทานให้สำหรับพวกเราเนี่ย เยาวชนวัยรุ่นนะคะได้มามีจิตอาสาช่วยงานธรรมะนะบุกเบิกแพร่ธรรมอย่างพวกพี่ๆเขาเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าบุกเบิกแพร่ธรรมก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยรู้จักธรรมะมากขึ้นนะคะอ่ะเอาล่ะ ไอเต๋อกูเล่ เอาใหม่ดีกว่า ไอเต๋อกูเล่ อ่าเยี่ยมมากเยี่ยมมากเจโยเจโยสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหมสู้ไหม อ่าหนึ่งสองสามจับหัวคางหูหัวไหล่จับกันใหม่จับจมูกปากตา จับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่จับกันใหม่จับจมูกปากตาจับแขนจับขา แล้วก็จับสะดือจับหัวคางหูหัวไหล่จับกันใหม่จับจมูกปากตาจับแขนจับขาแล้วก็จับสะดืออ่า
กติกาเรามีอยู่ว่า มีลูกบอลอยู่หนึ่งลูก ส่งโดยการใช้คอหนีบอ่า ดูนะครับช้าๆอ่าต่อแถวกันดีๆอ่า เดี๋ยวผู้ชายเดี๋ยวให้ให้ให้พี่ๆไปอยู่ด้วยอ่าโอเค ครับ อ่าเริ่มครับ ห้ามใช้มือนะครับมือนี่ไขว้หลังไว้เลย โอ้โห เสร็จยังครับเสร็จยัง ง่ายไหมครับ อ่าไม่ต้องรีบนะครับแต่มีเวลาจับอยู่
คิดดีๆคิดดีๆ
อ่าข้างหลังพร้อมไหมครับพร้อมแล้วชูมือครับ
ชูบอลไว้
เริ่มครับ หลุดเริ่มใหม่นะครับหลุดเริ่มใหม่นะครับ อ่า รักกันให้มากๆครับรักกันให้มากๆเราอยู่เราอยู่ด้วยกันอีกแล้วนี้ห้ามกัดหูเพื่อนนะครับ ห้ามกัดหูเพื่อนนะครับ
ห้ามใจเพื่อนนะครับห้ามใจเพื่อน
ห้ามกัดหูเพื่อนนะครับห้ามกัดหูเพื่อน เออเออเออมันยังไม่ไปไหนอีกเหรอ เปลี่ยนดิเปลี่ยนคนดิเปลี่ยนคนดิ นั่งลงครับนั่งลงนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวนั่งลง ห้ามกัดหูกันนะครับห้ามกัดหูกัน
อ่ะเต็มตัว ไป
เริ่มเลยครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆไปค่อยๆไปห้ามกัดหูเพื่อนเด็ดขาด ห้ามมีมือห้ามมีมือมือไว้ข้างหลังเลยห้ามมีมืออ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งกลุ่มนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งกลุ่ม สีเขียวอีกแล้วครับท่านสีเขียวอีกแล้ว ไปไหนเลย ห้ามกัดหูนะครับกติกาของเราคือห้ามกัดหู สีเขียวยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยครับสีเขียวยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย หมดเวลา อ่า สีเขียวได้กี่คน ดูดูดูไว้นะครับสีเขียวโดยเฉพาะสีเขียวนะครับดูไว้นะครับดูดูครับสีเขียวครับ อ่าเริ่มเลยครับอ่าดูครับช้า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 ดูดูอ่า ให้ไม่ต้องใส่ให้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ ช้าช้าอ่า อ่าเขาเขามีทางอื่นไหมครับ อย่ากัดหูน้องนะอย่ากัดหูน้องอย่ากัดหูน้อง อ่า อ่าการเริ่มเบิ้ลเลยครับ ดูเทคนิคดูเทคนิคของแต่ละกลุ่มครับเขาเตรียมพร้อมขนาดไหน อ่าดูดูดูคอดูคอกำลังจัดคออยู่อ่า ดูดูไม่ได้ขี้โกงนะครับพี่ไม่ได้บอกว่าห้ามใช้ผ้า อ่าเริ่มครับส่งเลย ดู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 ห้ามใช้มือดูดูดูโอ้อย่าใช้มันนาน
เหมือนซ้อมกับแรงเลย คือนั่งนานๆก็เริ่มเหนียว
อ่าเห็นไหมพอเริ่มเหนียวแล้วก็ได้ทำงานได้สะดวกขึ้นมากขึ้น
สังเกตพยักหน้าเก่งกันทุกคน
อ่า ไม่ต้องกัดหัวเพื่อนนะครับไม่ต้องกัดหัวเพื่อน
ไปแล้ว อันนี้คือ ชอบ ตามจังหวะเลยพยักหน้าตามจังหวะ สังเกตได้ พยักหน้าตามจังหวะเห็นไหม
อ่า อ่าปรบมือเลยครับผมอยากชนะเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไม้หน่อยจ้า
ไม่เลยจ้า
ไม่ลอย
เริ่มครับใครอยู่ตรงกลาง
อีเบิร์ดไง
ไปหรือยังเอาเอาเอา เอา ครับพูดอะไรจะชนะก่อนครับ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะใจนะคะ อุทิศส่วนกุศล ข้าพเจ้าบอกชื่อทุกคน
ข้าพเจ้านายสุวิทย์ สทุมพ่อ
วันนี้
วันนี้
ได้เข้าค่ายเยาวชน
ได้เข้าค่ายเยาวชน
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ให้กับบิดามารดา
ให้กับบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
พรหมเทพเทวดา
พรหมเทพเทวดา
ที่คุ้มครองข้าพเจ้า
ที่คุ้มครองข้าพเจ้า
และวิญญาณทั้งหลาย
และวิญญาณทั้งหลาย
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ที่ตกทุกข์ได้ยาก
ขอทุกทุกท่าน
ขอทุกทุกท่าน
จงอนุโมทนา
จงอนุโมทนา
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ในส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ขอให้ทุกท่าน
ขอให้ทุกท่าน
ได้รับประโยชน์
ได้รับประโยชน์
และความสุข
และความสุข
อย่างที่ข้าพเจ้า
อย่างที่ข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ทุกประการเทอญ
ทุกประการเทอญ สาธุ
ภายในย้อนมองท่ามกลางจุดชีวิตที่แยบคาย ธรรมายิ่งใหญ่คุณาต่อชีวิต
กราบขออนุโมทนาบุญร่วมกันในครั้งนี้
ศิษยารีรอ จงตั้งมั่นถึงธรรมได้การนี้ บำเพ็ญหลุดพ้น